ท่านผู้ชมครับศึกเจ้ามวยไทยคู่นี้เป็นคู่ที่สองครับน้ำหนักตัวเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ไร่ลำอยู่กล้องจับอยู่นะครับชาญยุทธบขส แล้วก็ลำอยู่กลางเวทีประกายเพชรสสกยิมทั้งคู่หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ แอนนาซินยาลักษณ์สังโรจน์ก็พร้อมมอบเงินเสด็จการแผลแตกเข็มละห้าร้อยนะครับ
ครับและเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยคู่นี้นะครับ
น็อกคู่ต่อสู้ในการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยก็ได้ หนึ่งหมื่น จระเข้ฟาดหาง สามหมื่น ครับแอนนาซินจ่ายให้นะครับ คุณชัยยุนชนะเทพผู้จัดการเวลาคาเฟ่เป็นผู้มอบรางวัลและคืนนี้พบกับตั๊กสิริพรอยู่ยอดสิบเก้าใบเพิดเพชรสุพรรณยี่สิบเอ็ดสุขสันต์วันสว่างยี่สิบสองนิตยาบุญสูงเนินครับมีโชว์ไม่มีชาร์จนะครับ และขอเชิญเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในการเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเนื่องในพิธีพุทธาภิเษกหลวงปู่ตื้อนยกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามวันจันทร์สิบเมษายน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีประวัติคู่มวยนั้นเชิญคุณพัชรีครับ
สำหรับมุมแดงนะคะ ชาญยุทธ บขสค่ะ เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครึ่ง ลดไปครึ่งปอนด์ ชาญยุทธนี่ชื่อจริงก็คือทองแถบทั่งอิน เป็นชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ชกมวยมาทั้งหมด หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบสี่ ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนสหัสชัย สไกรศรี ที่เวทีมวยพัทยานะคะ ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี ผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาค ผู้ฝึกสอนคือคุณสุนทรบุญเสริมค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินประกายเพชร สสกยิม ชื่อจริงก็คือชาญชัยธรรมคุณทศ เมื่อเช้าประกายเพชรมาชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ค่ะ ประกายเพชรเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาชกมวยมาทั้งหมดนั้น ห้าสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบหก ครั้ง แพ้ แปด ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนรุ่งประสาท สสิทธิโชติ ที่เวทีมวยสยาม ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือ สิบตำรวจตรีธวัชชัยจันงาม ผู้ฝึกสอนคือคุณดาวนินสิงห์อัศวินค่ะ
ครับจบครับผู้ตัดสินบนเวทีประภัยประเทศนะครับแต่ไม่มีสิทธิ์จะให้คะแนนให้คะแนนมีสามท่านก็มีประเสริฐแก้วทองประสิทธิ์แก้วทองครับจิรศักดิ์แสงจมัดแล้วก็เนตรชาติ สายเพชรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ผู้ชนะก็จะได้รับสร้อยคอทองคำเป็นพิเศษหนึ่งเส้นจากสมุนไพรใต้เงยแก้ปวดเมื่อยซึ่งมีทั้งรับประทานและชนิดนวดครับ ก่อนจะขึ้นเวทีครับประยุทธ์สายคำนกแลของเรานะครับก็ไปดูทางด้านชาญยุทธบอกซ้อมมาดีเหลือเกิน ปล้ำลงนวม กับชูพงษ์มาตลอดครับ วันนี้ชกออกตู้ ชาวแฟนอุตรดิตถ์ต้องเชียร์ด้วยนะเขาว่าอย่างนั้น ส่วนประกายเพชรสสกยิมนักชกจากปากช่องโคราชครับบอกว่าถึงแม้ว่ากระดูกผมจะ เป็นรองก็ตามแต่ว่าผมไม่เคยกลัวนะครับ คลื่นลูกใหม่ต้องบดบังลูกเก่าเสมอนั่นว่าไปอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมครับคืนนี้พบกันที่เวลาคาเฟ่กับตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับคุณประยุทธ์ก็ไปดูแลมา ร้อยสิบห้าปอนด์ครับค่อยๆบดค่อยๆเบียด ผิวคล้ำถ้าจะว่าคล้ำก็คล้ำทั้งคู่แหละครับ น้ำเงินอาจจะเผือดกว่านิดหน่อยแต่ดูลำบากเหมือนกัน ทางชาญยุทธนั้น ประวัติหรือว่าปูมวยก็เป็นมวยที่มีหมัดเรียกว่าหมัดเด็ดขาดครับ เป็นมวยบุก แต่ว่าประกายเพชรเขาบอกว่าเป็นมวยชั้นเชิง ดูนะครับประกายเพชรนั้นซ้ายครับ ชาญยุทธก็ซ้ายเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะรู้แล้วว่าซ้ายใครจะเด็ดกว่ากัน แต่บนเวทีประภัยประเทศนั้นคุมการแข่งขันอย่างเดียวครับเป็นการเซฟอันตรายนักมวยไว้ โอ้ ระมัดระวังเหมือนกันชาญยุทธนี่ ไฟล่าสุดนะครับไฟล่าสุดชนะคะแนนศาสตร์ชัย ที่พัทยามาทางด้านของประกายเพชรก็เหมือนกันครับชนะรุ่งประสาทที่เวทีมวยสยามที่นี่แหละครับ เองวันนี้ทั้งคู่ก็ต้องการที่จะได้รับการชูมือครับหมายความถึงค่าตัวมันจะเพิ่มโอ้โหหมดยกที่หนึ่งครับฉาดใหญ่ ผ่านไปแล้วนะครับยกแรกของศึกมวยไทยคู่ที่สองพบกันระหว่างชาญยุทธกับประกายเพชรครับ ท่านผู้ชมครับ ขอเชิญเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับและการเสด็จพระราชดำเนินองค์ประธานเนื่องในพิธีพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดเหนือหยกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับวันจันทร์สิบเมษายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีต้องการบริจาคบูชาก็ติดต่อธนาคารกรุงเทพและทางไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ ยกต่อไปเป็นยกที่สอง ฝ่ายแดงขวามือนะครับเตะไปก่อนเจอสวนเหมือนกันเตะเข้าก่อนชาญยุทธสวนมาประกายเพชรครับ ทั้งคู่เป็นมวยซ้าย แดงนั้นปกติเป็นมวยลุยครับ แฟนหมัดมวยชาวอุตรดิตถ์ ก็คงจะเชียร์ <laughs> ถูกถีบกระเด็นมา จากโคราชครับเมืองคุณย่าน่าอยู่ประกายเพชรสสกยิม ไปปักหลักกันกลางเวทีใหม่ ก็คงจะเป็นตามสไตล์เขาครับชาญยุทธพยายามสืบเท้าขวา ขยับไปถึงแม้จะไม่เร็วไม่รุนแรงแต่ก็ค่อยเคลื่อนเข้าไปช้าๆ เรียกว่าน้ำก็ค่อยขึ้นครับไม่ใช่น้ำหลาก ทั้งคู่เป็นมวยซ้ายต่างคนต่างแลกเท้ากัน คนละครั้งครับ ชาญยุทธนั้นมีหมัดที่ใช้ได้ แต่ว่าอ้าวเจอก็ไปเอง ก็ต้องระวังเหมือนกันครับไม่จะมีข้างเดียวเขาก็มีเหมือนกัน เบียดเข้าไป ถีบยันไว้อีก ยกนี้เป็นยกที่สองครับ เข้าลำบากเหมือนกันถ้าถีบยันถีบยันไว้ตลอด เอา ก็ต้องระมัดระวังครับในการจะเดินผลีผลามเข้าไป มาชาญยุทธพยายามเดินเข้าไปแต่ว่าเข้าไปก็ไม่ได้จังหวะนะครับทั้งเข้าไปถูกเตะถูกถีบอ้าวเจอหมัดซ้ายเข้าไป ไม่ได้ต่อยเขาก็ต่อยเข้าไปก่อน ทางด้านของประกายเพชรนั้น สุขุมรอบคอบครับระมัดระวังเต็มที่ เข้ามาก็โต้ไปอ้าวเข้ามาเตะแล้วถีบเรียกว่าทั้งเตะทั้งถีบโถหมัดฮุกซ้ายเข้าไปอีกทีตีเข่าทั้งซ้ายทั้งขวา ชาญยุทธช้ากว่าครับเดินเข้าไปก็จริง จังหวะดักของประกายเพชรนั้นดักได้งามๆทีเดียว แต่ว่ายกนี้เป็นเพียงยกที่สองเท่านั้นเองครับ ต้องดูกันต่อไป ยังไม่ถึงครึ่งทาง เนี่ยเพิ่งเริ่มจะออกสตาร์ทเท่านั้นเอง อ้าวสับศอก มานี่ถ้าเข้าไปแตกเต็มเต็มแตกแล้วหมดยกที่สองครับ
หมดยกที่สอง
ชมชมศึกเจ้ามวยไทยครึ่งทางของคู่ที่สองระหว่างชาญยุทธกับประกายเพชรครับอันนี้เป็นภาพช้าครับนี่นะครับฮุกซ้ายของประกายเพชรจ่าปอที่ปลายคางชาญยุทธแต่ไม่เป็นอะไรนะครับไม่ล้มหมอนนอนเสือนภาเรนเตอร์เทนเมนต์ครับอยู่บางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนมีโชว์ไม่มีชาร์จนะครับยี่สิบสามบุญทนคนหนุ่มยี่สิบสี่ลุ่งสุริยาสามสิบเอ็ดสุรชัยรุ่งบัตรเจริญครับห้าเมษายนญาติเยอะเจ็ดกุ้งสุติราชนะครับ แล้วก็ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับนึกถึงบะหมี่ต้องชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเหนียวนุ่มสดสะอาดอร่อยนะครับ เก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดห้าสามครับห้องอาหารบางกอกรูมปากซอยวัชรพลถนนรามอินทราดำเนินการโดยเป๋โปสเตอร์ครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่ไปจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆครับ ติดตามชม ยกที่สามซึ่งเป็นครึ่งทางของมวยคู่ที่สองในศึกเจ้ามวยไทย ยี่สิบเก้า มีนาคมครับ ศูนย์ฝึกอบรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายกเจ้าทำพิธีเปิดโดยพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ พลตรีสนั่นขจรประสาทยกสามครับ ยังคงเหมือนเดิมชาญยุทธเดินมาซ้ายเริ่มจะจำ จะคลำเป้าจำคลำได้หรือเปล่า เข้าไปก็ถูกเตะถูกถีบยันไว้ประกายเพชรเอาตีเข่าเข้าไป ดักหมัดซ้ายอีก ผมว่าถ้าผลีผลามเข้าไปยุ่งเหมือนกันนะครับชาญยุทธ แต่ชาญยุทธนั้นจะต้องลุยตลอดทุกครั้งครับ ไม่มีถอยหลังก็บอกถอยหลังแล้วสะดุดขาตัวเองล้ม แต่ว่าการเดินหน้านั้นก็ บางทีก็เดินก็ไปรับอาวุธของคู่ต่อสู้ เข้าไปนี่ครับเตะหลวมมาเจอสวน เข้าในเริ่มแลกข่าวกันต่อ ไม่กลัวครับประกายเพชรตีเป็นตีด้วย นักชกจากเมืองคุณย่านาอยู่โคราชครับ ชาญยุทธนั้นอยู่อุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวาน หรือเมืองเจ้าพ่อพญาแลนั่นแหละครับ กรรมการประภัยแยกออกไป ชาญยุทธสายเกียร์เดินหน้าเดินโอ้โหลูกนี้คาบลูกคาบดอกครับเป็นไงไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมามาลูกนี้คาบลูกคาบดอกครับ ว่ากันไม่ได้ครับลูกนี้ ตกที่ลำตัว มาเจอเข้าไปหลายขนาดตอนนี้ ต้องเป็นฝ่ายถอยร่นบ้างเจอไปเต็มๆทั้งหมัดทั้งเข่าเป็นไงครับทำท่าจะไปไม่ไหวเหมือนกัน แต่ว่าชาญยุทธไส้ยางครับ โอ้เมื่อกี้นี้เจอเข้าไปมึน ตั้งตัวได้หรือยังหายหรือยัง ทางด้านประกายเพชรโอ้โหฉวยโอกาสดีเหลือเกินครับ เรียกว่ามีวิญญาณเพชรฆาต ทางเข่าซ้ายได้เข้าไปเต็มเต็มหน้าท้อง ยกนี้เป็นยกที่สามเท่านั้นนะครับอีกสองยกครับ แต่ว่าสามยกยกนี้ ทางด้านชาญยุทธรับไปเยอะทีเดียว ทุกขนาดแหละครับ รับไว้หมด โอ้เจอเข่าก็ ทำท่าจะอ่อนเหมือนกัน เอาเจอศอกอีกเป็นไงแล้วชาญยุทธ แต่ว่าชาญยุทธนั้นไม่ยอมง่ายๆหรอกครับท่านผู้ชม ล้มลงไป มายกสามมีลงทุนหนักหนาเอาการทีเดียว ถอนทุนได้หรือเปล่าครับ ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับศึกเจ้ามวยไทย อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอเสมออ้าวเจอมาก็บ้าง มาแต่ยกสามนี่เรียกว่าอะไรครับอ่วมอรไทยเลย
หมดยกที่สาม
หมดยกที่สาม ท่านผู้ชมครับมาครึ่งทางของคู่สองนี่บอกตรงๆว่ามันจริงๆครับต่างคนต่างดวลเข้าไป ทางชาญยุทธนั้นรับไปทุกอย่างเลยนะครับขอเชิญเฝ้าทูลลองพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับในการเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเนื่องในพิธีพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดเนื้อหยกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สิบ เมษายนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ วันนี้เสียทรงกาญจนชูศักดิ์ครับเจ้าของแป้งมันตรามังกรไปจัดศึกการกุศลศึกเจ้ามังกรสัญจรการกุศลปะทะหมอลำชื่อดังจากภาคอีสานครับที่เวทีมวยชั่วคราว วัดบ้านโคกมะกอก อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเริ่ม สิบแปดนาฬิกาครับชูไทยสิงห์คำเลียมพบดาวใต้เล็กสอชัยรังสีนะครับ แล้วก็ ติดตามชมคู่นี้ครับยกที่สี่ค่อนทางแล้วนะครับดูซิว่าชาญยุทธนั้นยกสามรับเนื้อเนื้อยกสี่นี้จะแก้ไขอย่างไรครับ ยกสี่ระฆังดังขึ้นมาเดินครับ ยังคงเดินเข้าหา เข้ามาก็เจอเหมือนเดิมครับดักด้วยข้างซ้ายและถีบยัน ประกายเพชรนักชกจากเมืองคุณย่านาอยู่นี่จังหวะสอง ไม่ยอมนะครับทางชาญยุทธไม่ยอมให้จับประกบแล้ว ประกบเจอเข่าไปหลายขนาด ต้องเร่งหมัดซ้ายแล้วครับ เอาเข้าในก็โดนอย่างนี้ ต้องผลักออก ยกนี้เป็นยกที่สี่โอ้ยังลำบาก ตอนนี้ทางด้านของประกายเพชรนั้นรู้สึกจะใช้จังหวะดักเลือกเอาเลย โอ้แทงเข่าที่ลำตัวอีกโดนเข่าอีกตอนนี้จับแล้วครับ ชาญยุทธหยุดไปเลย เจอเข่าทั้งซ้ายทั้งขวาที่ลำตัวหน้าท้องอีก หมายเป็นชุด เอาต้องถอยไปเป็นขบวนตอนนี้ จะอยู่ได้หรือเปล่าแต่ชาญยุทธอย่างที่บอกแล้วครับ การมีความทนทานทีเดียวนักชกจากเมืองอุตรดิตถ์ครับเมืองนางสาดหวาน ล็อกเด้งมาตีเข่า แฟนบัตรมวยชอบใจครับ เชียร์กันใหญ่ มาอย่างนี้สะใจครับและนี่คือศึกเจ้ามวยไทยทางช่องสาม ก็ถือเป็นรายการมวยถ่ายทอดที่ได้รับความนิยมสูงสุดทีเดียวนะครับ ชกกันสนุกครับ บรรยากาศเวทีนั้นแอร์เย็นฉ่ำสบาย วันนี้คู่เอกของรายการเพชรน้ำเอกพบประวิตรครับ มาดวลต่ออีก ไม่ละความพยายามครับทางด้านของชาญยุทธ เรียกว่าเป็นนักลงทุนที่ใจถึง มีหน้าตักเท่าไหร่นำออกมาใช้จ่ายให้หมดโอ้เจอศอกอีกมาที่เจ้าเข้าไปหนักครับ พยายามจะดักด้วยหมัดซ้าย ทางด้านประกายเพชรเป็นนักชกที่มีวิญญาณเพชรฆาตครับ เซแล้วซ้ำทันที ก็ไม่ได้เป็นการทารุณครับเพราะเป็นการต่อสู้กัน บนเวทีอย่างถูกต้องตามกติกา พลามเพลียงพลามมาก็เจอหนักๆแล้วครับ ชาญยุทธยังคงเดิน แลกด้วยครับเข่าเป็นเข่า เริ่มตีได้เหมือนกันเริ่มตีได้เหมือนกัน เอาเอาละครับอะไรจะเกิดขึ้น ประกายเพชรถูกจับตีเหมือนกัน ต่อยกับชาญยุทธเปรี้ยให้เห็นแล้วไม่ได้นะครับ ว่าหมอบุกตลอดแล้ว ประกายเพชรก็ตีเข่า เป็นการบรรเลงเพลงเข่ากันวงใน
หมดยกที่
หมดยกที่สี่ครับ ผ่านไปสี่ยกครับยกสุดท้ายเป็นยกที่จะชี้ชะตาครับนี่เป็นการ พบกันของยกที่สี่ระหว่างชาญยุทธกับประกายเพชรครับ สิบเก้ามีนาคมพรุ่งนี้ชมศึกรวมใจกับมหากุศลที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องตำบลวังโมกอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ คู่เอกณรงค์ฤทธิ์ปธนพลพบกับเจนศึกปเป่าอินครับ คุณไพฑูรย์แก้วทองรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เป็นประธานจัดศึกนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ครับศึกจตุโชคคู่เอกของรายการดอกไม้ไฟต่อศิริชัยพบศักดิ์ศรีสิทธิ์โอ อีกรายการหนึ่งที่อยากจะบอกกับท่านนะครับก็คือน้ำมันเบนซินข้ามเทนเก้าสิบเอ็ดจากปตทครับคือทางเลือกใหม่เที่ยวคุณประหยัดเงินของชาติ สามารถประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึงลิตรละหนึ่งบาทครับ ไม้เชล่าสวยทนกว่าไม้ครับ ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชม ผู้ที่ต้องลงทุนต่อไปก็เห็นจะเป็นชาญยุทธ บอขอสอแหละครับ ส่วนจะคุ้มทุนหรือไม่ก็ต้องติดตามชมกัน ทางด้านประกายเพชรเองนั้นตักตวงเอาไว้มากมายพอสมควร และผู้ชนะในคู่นี้ครับจะมีรางวัลพิเศษสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งจากสมุนไพรใต้เงกีครับ มีทั้งชนิดรับประทานและชนิดนวด ก็คงจะเป็นไปตามฟอร์มแล้วครับว่าฝ่ายที่เห็นว่าเป็นรองก็ต้องรุกตลอดและฝ่ายที่ว่าดีกว่าก็พยายามที่จะปะทะ เรียกว่าฉากฉาบฉวยเข้าไว้ ถีบยันไว้ ไม่จนใจก็คงจะไม่แลกกันแล้วนะครับ สามนาทีสุดท้ายโอกาสทองของชาญยุทธยังมีอยู่อีกสามนาทีครับ ส่วนจะได้มาแล้วแค่ไหนอ่าลูกนี้ เกือบสารภาพ ปีกลองนั้นเร่งปลายยกสุดท้ายแล้ว ทุกวันเสาร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับระหว่างที่ท่านรับประทานอาหารครับ เชิญครับ ชมศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสาม เป็นการนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาให้ท่านชมกัน เราจะถ่ายทอดถึงบ่ายโมงกับสี่สิบห้านาที เดินลุกไล่ทางซ้ายทางขวาพยายามสอย เรียกว่าจะสอยให้ล่วงครับส่วนจะร่วงหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไป ขยับ เบียดเข้าไป ชิดๆนะครับ ทางด้านชาญยุทธเองก็ บุกกันมาตลอดเหมือนกัน ก็คงจะต้อง พักผ่อนกันบ้างครับ เพราะประกายเพชรนั้นตอนนี้ ไม่อยู่ใกล้ซะแล้วครับ ประมาณเมตรหนึ่ง ไม่บุกประชิด ถึงตัวก็คงยังไม่โต้ตอบ ระฆังหมดยกสุดท้ายกรรมการจะรวมคะแนนนะครับคุณประภัยประเทศ มีประสิทธิ์แก้วทองจิรศักดิ์แสงจำรัดและ เดชชาติสายเพชรครับ ผลการแข่งขัน ผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินครับประกายเพชรสสกยิมชมสิ่งที่น่าสนใจต่อครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี